แสงดาวเต็มฟ้าเคียงแสงจันทราเจิดจ้าสดใส ฝูงแมลงจิงรีดเรไร จักจันแข่งกันร้องดัง เหมือนเป็นเสียงดนตรีในคืนนี้ไพเราะน่าฟัง ทำให้พี่คิดถึงความหลังเมื่อครั้งนั่งฟังกับน้องสองคน บนหาดทรายในคืนเดือนง่ายกลางสายลมหนาว นอนนุ่นตักน้องสาวมีกันสองเรานับดาวบนฟ้า ฟังเสียงคลื่นซัดซาดเขาฟังชายหาดและดวงจันทรา สาดแสงลงมากระทบน้ำเล น้องบอกกับพี่ว่างามเหลือเกินเดินจับมือกับน้องใต้แสงจันทร์ส่องมีเราสองคน บนหาดทรายขาวอธิษฐานกับดาวตกมาจากฟ้า น้องแลงอีรังผี คนเดียวในคำว่าจา สัญญากับพี่ตรงหน้าใต้แสงจันทรา ดวงดาวเป็นพยานรู้เห็น ใส่มาเป็นพันนั้นพันเลยคืนวันน้องนั้นก็เปลี่ยนไป ไม่นานหัวใจน้องมีใครคนใหม่มาแทนตัวพี่เขาเป็นแฟนใหม่ที่ใจน้องรักพี่ก็รู้ดีแล้วเม็ดทางใจน้องนี้ก็ลืมตัวพี่คนที่แล้งว่ารักให้สัญญากัน ยังไม่นานเท่าใดแล้วใส่หัวใจน้องลืมสัญญา ที่แล่งออกมาว่ารักพี่คืนใต้แสงจันทร์ ดวงดาวรู้เห็นคลื่นทะเลยังเป็นพยานสองมือกำอธิษฐานดาวตกคืนนั้น ให้เรารักกันพี่ยังจำได้ คิดถึงน้องคราวใด น้ำตาไหลเสียใจทุกที ใต้แสงดาวคืนนี้ไม่มีน้องอยู่เคียงข้างกัน ไม่เหมือนคืนวันแรกก่อนนอนนุ่นตักน้องและแสงดวงจันทร์คืนนี้ไม่เป็นพันนั้นพี่นั่งแลจันทร์กับน้ำตาหยดใส่ดินทรายได้เพียงยืนฟังเสียงคลื่นและดาวด้วยความเหงาใจ น้องคงอยู่กับใครมีคนข้างกายแฟนไม่คนนั้น นั่งและจันกับเขาคอยอธิษฐานกับดาวตกจากฟ้า ไม่เหมือนพี่นอนเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะความเสียใจ หาดทรายว่างเปล่าเงียบเหงาเหมือนใจของพี่เสียงเรไรจากจันทร์คืนนี้ร้องเรียกคนดีน้องไปอยู่ไหน แสงจันทร์แสงดาวหาดทรายสีขาวกาเม็ดความหมายหากไม่มีน้องอยู่คู่ข้างกายเหลือเพียงพี่ชายนั่งบนหาดทรายและแสงจันทร์กับน้ำตา